แห้งล่ะ
พอไว้กันนะ
อ่า อืม นี่นะห้ามบอกใครเด็ดขาด
ในการรวมกลุ่มกันเนี่ย รวมกลุ่มกันมาเมื่อไรครับ
หมื่นแล้ว
เอาเนี่ยอย่างกันครับ ผลิตอย่าง
ผลิตเนี่ยข้าวควบเนี่ย
ข้าวควบ
เจ้า เยมาได้5-6 ปีแล้ว
5-6 ปีแล้วครับ
เจ้า
ตอนนี้สมาชิกมีกี่คน
มี5 คน
ครับข้าวควบนี่เป็นวิธีการเนี่ยนี่เป็นยากจะได้
เปิ่นเอาข้าวเหนียวเนี่ยมานึ่งมาแจ่แล้วก็เอาไปนึ่ง
ครับ
นึ่งแล้วก็มาใส่หม้องตำ
ครับ
ตำแล้วก็เอามา น้ำอ้อยน้ำตาลเขาใส่ แล้วก็เอาออกมาก็มากิ้งเจี๊ย
เอามาทำให้เป็นแผ่น
ทำให้เป็นแผ่นเจ้า
เราไปตาก
ไปตาก
ครับอันนี้ขายกันจะได้ครับ
ร้อย แผ่นละบาทเจ้า
จะมีคนมาซื้อตลอดมั้งครับ
มีตลอดเลย
ครับ วันหนึ่งรวมกลุ่มกันนี่ผลิตได้กี่แผ่น
วันหนึ่งได้600กว่าแผ่น
600 กว่า
สั้นๆที่หมอมา
ปัง